สวัสดีครับ ผมขอแนะนำตัวกันหน่อยนะครับ ผมคือจ่าสิบเอก JK Boy นะครับ ผมเพิ่งได้รับตำแหน่งใหม่ ให้มาประจำการที่เมืองซันโตสให้เป็นจ่าสิบโทสิบตรีสิบจัตวา เมืองนี้นะครับเป็นเมืองที่บอกเลยว่า ไม่มีอาชญากรรมเกิดขึ้นแม้แต่นิดเดียวนะครับ เป็นเมืองที่สงบสุขมากๆเลย ผู้พันเขาบอกผมมาอย่างนี้นะครับ ซึ่งผมนั้น เริ่มจะหมดความอดทนกับพวกมันแล้วฮะ ผมจะกำจัดไอ้พวกโจรเหล่าร้ายให้หมดไป ด้วยปืนสั้นที่ผมมี กับไฟฉายที่ผมใช้ เริ่มเลยดีกว่าฮะ
โอเค สวัสดีทุกคนนะฮะ วันนี้ก็อยู่กับผม TAEJK.TV นะครับ คือตอนนี้เนี่ยผมได้มาประจำการเมืองที่บอกเลยว่าสงบสุขสุดๆนะเอาเป็นว่านะอาชญากรรมนี่ ไม่มีแน่นอนนะฮะ ผมจะไม่เป็นคนยิงคนร้ายก่อนนะ ผมจะใช้ความประนีประนอม นะฮะ นี่ฮะ ผมใช้ความประนีประนอมในการเล่นนะ ผมจะต้องถามเขาก่อนว่าทำไมถึงเป็นคนร้ายฮะ นะฮะ ซึ่งการที่ ผมแม่นมากฮะ ผมนี่เป็นคนที่แม่นมาก นะฮะ บอกเลยว่า คนร้ายทำอะไรผมไม่ได้หรอก นี่ฮะเนี่ยผมจะไม่ฆ่าคนร้ายก่อนนะ เป็นสิ่งที่ผมไม่ชอบมากเลยการที่เราฆ่าคนเนี่ย นะตอนนี้ก็นะครับถึงเวลาที่เราจะต้องกำจัดระบบที่มันผิดพลาดนะครับผมเราจะจับนะไอ้พวกที่มันแหกคุกนี่ให้หมดก่อน นะมันต้องมีไส้ศึกที่เป็นตำรวจแน่ๆถึงมันหลุดออกมาได้ขนาดนี้ เอาเป็นว่าตอนนี้ผมต้องกำจัดพวกมันนะ เนี่ยผมเห็นพวกมันวิ่งวิ่งละเล่นละล่อนอยู่ตรงนี้เนี่ย ผมไม่ไหวแล้วอ้าวหนีต่อหน้าต่อตากูอย่างนี้ จับเลี้ยงตัวจับเลี้ยงตัวจับเลี้ยงตัว เรียบร้อยฮะ จับเลี้ยงตัว เรียบร้อยพวกเองคิดจะหนีเหรอไม่มีทางหรอกโอ้โหมันหนีอะ ไปโชคดีเลยพวกเองกลับเข้าคุกไปเหมือนเดิมเลยนะอย่าคิดที่จะหนีอีกเข้าใจไหม แค่รับโทษไม่กี่เดือนกี่ปีนั้นรอกันไม่ได้หรือไงเวลาทำผิดนี่ไม่รู้จักคิด ใช่ไหมทุกคนแต่เราต้องอินนะอินตามบทหน่อยตอนนี้เราเป็นนายตำรวจที่เก่งที่สุดในเมืองซันโตสแห่งนี้เนี่ย ซึ่งผมเนี่ยต้องแบบเล่นเก่งๆเลยนะ <laughs> เก่งตายแหละนะฮะก็ตอนนี้เนี่ยผมรู้สึกว่า มันจะหนีคนหนึ่งแล้วฮะมันหนีอ๋อนี่ไม่ใช่นี่ตำรวจ โอเคตรงนี้เมืองก็น่าจะ สงบเรียบร้อยนะโอ้โหตรงนู้นเนี่ยยังไม่สงบเดี๋ยวพวกมันขโมยเครื่องบินตำรวจหรือเปล่าวะ จับมันเลยฮะคุณตำรวจจับมัน โอเคตรงนี้ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นฮะ เขาส่งมาดีมากเลยเนี่ยส่งเรามาคือแบบรับใช้ชาติได้โอเคมากเนี่ย คือผมก็อยากอัปเกรดขั้นตัวเองให้เป็นสวัสดเนี่ย ซึ่งกว่าที่ผมจะได้เป็นสวัสดนั้นผมต้องใช้เวลาเนี่ยเพราะตอนนี้ตำแหน่งผมยังน้อยนิดเนี่ย ผมต้องไปหานายก่อนเนี่ย นายผมอยู่ไหนวะเนี่ยนายไม่อยู่ด้วยโอ้โหนายแม่งอู้งานไป โอเคฮะเมืองนี้สงบเรียบร้อยฮะ เดี๋ยว คิดจะหนีกันอีกแล้วเหรอพวกเองอ่ะฮะ อย่าหนี อุ๊ยมันต่อย เมื่อกี้ใครต่อยตำรวจใครต่อยใครต่อยตำรวจเหรอต่อยเหรอ ต่อยเหรอต่อยเหรอยิงผู้บริสุทธิ์ได้ไหมเนี่ยฮะยิงผู้บริสุทธิ์ได้ไหมเนี่ย อย่าคิดหนีพวกเองอย่าคิดหนีเนี่ยเราจะเฝ้าไอ้3คนนี้ไว้ อ้าวมันหายไป1คน เหตุการณ์นี้ เจอมึงละมึงคิดจะหนีใช่ไหม หนีปุ๊บยิงปั๊บอะ ให้คิดดีๆคิดดีๆเลยน้องน้องคิดดีๆน้อง <laughs> อ้าวเฮ้ยต่อยตำรวจวะต่อยตำรวจนะต่อยตำรวจวะ อย่าซ่าอย่าซ่ากับตำรวจน้อง อะไรจะไปไหนกันไปด้วยสินี่ฮะเรามีปืนที่สามารถช็อตจับได้เนี่ย ช็อตสิมันยังไม่หนีอ่ะเราเปิดประตูให้ เปิดให้หนีเลยเนี่ย กูเปิดให้มึงแล้วมึงตกมึงหนีมึงคิดจะหนีเหรอ ขออนุญาตจับกุมในข้อหาอาชญากรรม ขออนุญาตจับกุมฮะ ขออนุญาตจับกุม ทำไมผมจับกุมมันไม่ได้วะเรียบร้อยฮะขออนุญาตจับกุมเลยนะฮะคือเมื่อกี้เขาคิดจะหนีนะผมแค่เปิดท่อไปเช็คท่อข้างล่าง แต่คือมันหนีนะ อ่อนว่าแอะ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 ถึงกระเบรกแตก <laughs> อุ้ยมันต่อยตำรวจว่ะไอ้พวกนี้ ไอ้พวกคนชั่ว ผมว่าผมต้องจับมันเพราะมันเป็นอาชญากรรมนะตอนนี้ ไอ้นี่ฮะจับไอ้นี่ก่อนโอเคเรียบร้อยฮะ จับเลยฮะ ไปฮะเข้าคุกไปเข้าไปเลยฮะนี่ต่อยตำรวจใช่ไหมอ้าวเฮ้ยหลุดได้ไงวะ อย่าหลุดไม่ดีไม่ดีกลับเข้าคุกไป เข้าไปเลยเอ็งไปอยู่ในคุกนู่นเอ็งไม่ควรที่จะอยู่ข้างนอก นะฮะนี่เป็นตำรวจที่โหดจริงๆเลย จับหมดเนี่ยผมบอกไว้ก่อน อ้าวมาอีกแล้วมาอีกแล้วคิดจะหนีเหรอคิดจะหนีเหรอสมมุติเราแกล้งฮะแกล้งไม่อยู่แล้วกันเอาว่าเราไปตรวจงานข้างนอกบ้างเนี่ย คือเราตรวจข้างในนี้เราก็รู้สึกว่าคนร้ายมันไม่ค่อยได้หนีเลยอะไรประมาณนี้ เดี๋ยวผมลองไปสถานีใหญ่ก่อนนะว่ามีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นหรือเปล่าเนี่ย อ่ะขึ้นรถไม่ได้ด้วย รถผมน้ำมันหมดแน่เลย เฮ้ย เฮ้ยคุณตำรวจ คุณตำรวจสุดหล่อพ่อรวย ขอรถสปอร์ตสักคันสิ คุณตำรวจครับ กูก็เป็นตำรวจนะแต่กูยศน้อยกว่าเฮ้ยขอรถหน่อย ไม่สนใจกูเลย ตำรวจครับผมโอ้โหคันละ500,000รวยเกินนะตำรวจแม่งรวยเกิน ทำไมตำรวจอย่างผมนี่มันช่างจนอะไรอย่างนี้วะ ตังมี13,000ซื้ออะไรได้บ้าง มีการแหกคุกเกิดขึ้นฮะ ผมบอกเลยว่ามันไม่รอดมือผมได้หรอกผมบอกเลย ผมนี่จะไปดักท่อเลย มาสิมาสิ จะมาทางไหนไอ้โจร ไอ้โจรโอ้ยแม่งเพลงข้างบนแม่งก็ดังเหลือเกินเลย ไหนไอ้โจรอยู่ไหน ไหนวะมันต้องมีโจรโผล่เข้าท่อมาสิ เอ้โจรเดี๋ยวนี้แม่งไม่โผล่เข้าท่อเหรอ ไหนผมหาก่อน <laughs> โจรกระจอก มึงอยู่ไหนอย่าบอกว่ามึงออกไปแล้ว ชิบไก่เลยฮะระหว่างนี้สายตำรวจต้องไปตรวจเช็คที่เมืองเลยฮะ เปิดไฟด้วยไฟหวอเปิดไงวะเนี่ย เป็นตำรวจหน้าใหม่เนี่ย นี่ฮะเราล็อกเรียบร้อยนะฮะ ล็อกรถก่อนเดี๋ยวมีคนปล้นนะ โอเค โหมีเนียตัส <laughs> โอ้รถตำรวจแม่งมีเนียตัสด้วยอ๋อสุดยอดอย่างหวะนี้ไปหาคนจับกุมก่อนผมว่าน่าจะหนีไปปล้นธนาคารเนี่ยแล้วแหละ รถแรงแซงทางโค้ง โอ้โหต้องซื้อเนียวตัสที่ไง ไม่ซื้อก็ได้เอ๊ะเรามาแวะสถานีหลักของเราก่อนแล้วกันเนี่ย นี่คือสถานีเนี่ยโอเคเราเปิดไฟแล้วนี่หว่าเปิดได้แล้วไปเว้ยจับคนร้ายกันดีกว่า ได้ยินเสียงหวอแล้วรู้สึกฮึกเหิม จังหวะนี้ ผมต้องพูดเลยว่า ผมต้องจับคนร้ายให้ได้เจอแล้วฮะหนึ่งในคนร้าย ที่ยืนเอื้อระเหยลอยชายขออนุญาตจับกลุ่มในข้อหายืนนิ่ง เรียบร้อยครับผม ข้อหานี้เนี่ยก็ไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยๆนะเดี๋ยวกูล็อกรถแล้วกูลงรถ กูขึ้นรถไม่ได้ ฮัลโหล โอเคขึ้นได้แล้ว โอเคฮะโอ้โหมีการจุดพรมจุดพลุตรงนู้นด้วย หวังว่าผมต้องรีบไปเดี๋ยวนี่มันน้ำ เนี่ยรถตำรวจสามารถวิ่งในน้ำได้ฮะ รถตำรวจรุ่นใหม่เนี่ยรุ่นสะเทินน้ำสะเทินบก โคตรดี ไปแล้วกูไปไหนเนี่ยแล้วเมืองมาอยู่ไหนเนี่ยเมืองมันอยู่นู่นฮะ ไปฮะเราเป็นตำรวจเราต้องมีคำลุยคำลายคำลายคำลุยลุยแบบนี้เจอแล้วกูเจอคนร้ายแล้วมึงเสร็จโจรอย่างกูแน่เดี๋ยวเสร็จตำรวจอย่างกูแน่ มาสิ เป็นโจรเหรอเป็นคนดีๆไม่ชอบชอบเป็นโจร มาขอจับกุมในข้อหาพยายามหลบหนีเจ้าหน้าที่ เรียบร้อยขอจับกุม เรียบร้อยครับผมแน่ตำรวจอย่าง JK นี่บอกเลยว่ามีสักพันคนบนโลกนี้เนี่ย เป็นอะไรที่สุดยอดมากนะผมขึ้นรถตัวเองไม่ได้อีกแล้ววะ เดี๋ยวนะ ทำไมขึ้นรถตัวเองไม่ได้ เปิดรถให้เขาขึ้นหน่อยจี ก็อยากขึ้นรถนะโอ้โหขึ้นรถไม่ได้ขึ้นคันนี้ก็ได้วะ ไอ้คันนี้เป็นรถตำรวจเหลืองเลยวะเปิดไฟต่อฮะแหม เป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจที่เก่งกาจจริงๆเลย ไม่ล็อกฮะจังหวะนี้เราไม่ล็อกฮะเดี๋ยวเราขึ้นรถไม่ได้
เนื่องจากคลิปเสียทำให้ผมนั้นไม่สามารถลงคลิปยาวได้ถึง 20 นาที เอาเป็นว่าคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะเดินไปดูใหม่ <laughs>